สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องแม่บัวพารวยเด้อจ้า มื้อนี้พากันมาเล็มดอกไม้พี่น้อง คนงานบ่มี คนงานบ่มีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มานำกันสองคนกับพ่อตาเพิ่น ให้ตาเพิ่นมาตัดซอยเนาะค่ะ จ้างเพิ่นมาตัดซอย เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มันสิแล้วง่ายบ่ ข่อยคือจั่งเป็นจั่งซี้ มันเป็นแบบนี้บ่แล้วง่ายเด้เนาะพี่น้อง เล็มค่ะ เล็ม เล็มเอาแต่ดอกอันนั้นมัน พากันมาเล็มค่ะมื้อนี้ มาเล็มดอกไม้เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเล็มดอกไม้ซอยกัน จ้า มาเล็มดอกไม้ซอยกันค่ะพี่น้อง ตัดอยู่สวนเก่าป่าเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ ซ้ำบ่ตัดเอาโลดดอกไม้ เป็นยังบุญยังคุณ พี่น้องเอ้ย เล็มสองคน สิแล้วง่ายบ่บุนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บัวพารวยแหน่เด้อจ้า พี่น้อง มื้อวานนี่เลขลาวพัฒนาออก หลานบอก 616 โอ้ยลืมว่าซั่น 717 ว่าซั่นว่าน ข่อยบ่ซื้อจักบาทพี่น้อง ข่อยฮอดบ่ได้ มื้อวันจันทร์ตามใหม่พี่น้อง อันนี้เอามาเว้าให้ฟัง เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกไม้งามบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ ดอกไม้สวยๆ ดอกน้อยกำลังซ้อน ลอยกระทง เป็นเงินเป็นทองแท้ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังซ้อนขึ้น ย้านบ่มีดอกไม้ลอยกระทง เห็นเป็นจีอยู่ มื้อมาตัด มื้อนี้มื้อที่สาม ขึ้นเป็นตูมแล้วพี่น้อง สวยสวยสวย ตัดแล้วบ่แล้วก็ซ่าง ได้เก้าเข่ง 10 เข่งก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง จ้า พาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้ สวนเก่าหม่องเก่า เวลาเดิม พี่น้องเอ้ย มันหน่อยคน มื้อนี้บุญกฐินอยู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นไปเอาบุญกฐิน มันเลยบ่มีคนมื้อนี้ เพิ่นไปเอาบุญกฐิน คนงานก็เลยหน่อยคน มีสองคนหนึ่งมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดสิพอง่าย ตัดแล้วแล้วก็สิเข้าบ้านไปคัดไปแพ็คเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปคัดไปแพ็ค คัดไซส์น้อยไซส์ใหญ่ ลูกสิออกตลาดมื้อแลงเนาะค่ะ พี่น้อง เบิ่งดู พวกเจ้า ตาสะออนคักบ่พุ้นน่ะ ป่าดอกไม้ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ตัว ทันเงินทันทอง ผู้ใดมีดาวเรืองช่วงนี้ปานทองคำพุ้นแล้วนี่ เบิ่งดูพุ้น บุญกฐินพี่น้อง บุญกฐินละบาดนี้ แฮงตัดแฮงแตก แฮงตัดแฮงงาม แฮงสัดพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งดู พอดี พอดีตัดเบอร์ 2 เบอร์ 3 งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาชมสวนดาวเรืองนำกันเด้อจ้า มาชมสวนดาวเรืองนำกัน ผู้ใดบ่ทันได้เห็นสวนดาวเรืองก็ได้ มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง จ้า ชมสวนดาวเรือง ชมสวนดาวเรืองนำกันค่ะ พี่น้อง สวนดาวเรืองสวยๆ พามาตัดดาวเรืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดาวเรืองสวยๆ ค่ะ ดาวเรืองสวยๆ พี่น้อง ตัดดาวเรืองนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 68 เนาะค่ะพี่น้อง มื้อวันจันทร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่บัวไว้เด้อพี่น้อง มื้อวันจันทร์แม่บัวสิพาตำลาวพี่น้อง หลานแม่บัวเอง หลานแม่บัวบอก 616 717 พี่น้อง ถืกเทิงบนเทิงล่าง แต่ว่าแม่บัวบ่ได้ซื้อ ยากนำดอกไม้เลยบ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง มีแต่ไทบ้านเพิ่นถืกเนาะค่ะ ไทบ้านเขาเจ้าซื้อนำ เขาเจ้าได้แตกแซวๆ พี่น้องเอ้ย โชคไผโชคมันเนาะพี่น้องเนาะ ดวงบ่ทันได้ฮอด ดวงบ่ทันได้ก็บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ พวกเจ้าว่า มันแล้วแต่โชคไผโชคมัน แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้แนวหมู่นี้เนาะ ผู้ลางคนบอกคักๆ แล้วก็เซาถืกก็มี อันนี้เพิ่นว่าสิบอกไปเรื่อยๆ จนว่าเพิ่นเรียนจบเพิ่นจั่งสิเซาบอก เพิ่นว่า เพิ่นบอกเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่อนุบาล 3 บอกเลขมาตั้งแต่หัดเว้าได้ หัดกำข้าวสาร บอกมาเรื่อยๆ ถืกมาเรื่อยๆ จนว่าเท่าทุกมื้อนี้ มีช่วงหนึ่งเพิ่นบอกบ่ถืกเนาะค่ะ เพิ่นว่าบอกแล้วก็บ่ซื้อ บอกแล้วบ่ซื้อ สิบ่ให้คนที่บ่ซื้อ เพิ่นว่า คนใดที่ซื้อค่อยสิบอก เพิ่นว่า เพิ่นบอก เพิ่นว่าสิให้แต่ย่า สิบ่ให้แม่ สิให้แต่ย่า ก็เลยว่าให้แม่นำแหน่ แม่นั่นน่ะ ต้องบอกเขา ให้เขาได้วิดหนี้วิดสิน เขาเป็นหนี้หลายล้านเด้ ให้เขาได้วิดหนี้วิดสินเร็วๆ เพิ่นเลยว่า สิให้อีแม่กับให้อาเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เอาวันจันทร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บัวไว้เด้อค่ะ วันจันทร์เอานำกันค่ะพี่น้อง วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์เอานำกันค่ะพี่น้อง บ่ได้กลับค่ะพี่น้อง 616 ตรงๆ เลยค่ะ 16 แต่ว่าเลขสามตัว 717 พี่น้อง เพิ่นให้ มันมาออก 77 เนาะค่ะ เลขสามตัว เพิ่นให้ 717 บัดนี้มันมาออก 77 บนพี่น้องเอ้ย ย่ากะย่าปึกคักแน่ ย่ากะฮอดบ่ได้เด้ ย่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ลืม ยากนำดอกดาวเรือง ตัดดาวเรือง คัดดาวเรือง แพ็คดาวเรือง พี่น้องเอ้ย แต่ปานนั้นก็ออกตลาดเดิกจนสิบ่ทันลูกค้า จ้า มื้อวันจันทร์เอาใหม่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสิบอกย่าไว้แต่เนิ่นๆ เพิ่นว่า คันซื้อไว้ได้แต่เนิ่นๆ คือจั่งไอ้ลอตเตอรี่เนาะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ อันนี้ฮอดมื้อมาเฮาจั่งซื้อ เฮาจั่งได้ซื้อ แล้วมันก็เลยเป็นจั่งใดบุพี่น้อง แม่บัวก็ได้ จ้า ชมสวนดาวเรืองค่ะพี่น้อง ชมสวนดาวเรือง อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ ดอก อยากให้พี่น้องเบิ่งดาวเรืองสวยๆ แพนกล้องให้เบิ่ง แพนไปแพนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บัวแหน่เด้อจ้า ช่องแม่บัวพารวย จ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปเด้อค่ะพี่น้อง แชร์ออกไปจ้า แชร์ออกไป แชร์บอกบุญกันค่ะ แชร์ไปเลยค่ะพี่น้อง แชร์ไปเลย จ้า แชร์เด้อพี่น้อง ผู้ใดแชร์ผู้นั้นได้บุญเนาะค่ะ ผู้ใดแชร์ผู้นั้นได้บุญค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้คนวิดหนี้วิดสิน เพิ่นว่า